เอาละครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาจำลองการเป็น มือปืนตาบอดซึ่งในแบบนี้เนี่ยมีวิธีการเล่นง่ายๆเลยครับ จะดูจาก ข้างหน้าเราก่อน คือ3คนเนี้ยเขาจะไม่เห็นนะครับ คือเขาจะไม่เห็นใครเลยนอกจากตัวเอง แล้ววิธีการยิงเนี่ยคือต้องสุ่มเอานะครับว่า ปืนเนี่ยจะไปจ่อถูกหรือเปล่า เพราะเขาจะไม่เห็นกันเลยเดี๋ยวเรารอพอถึงตาเราก่อนนะครับเราจะเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น
Okay.
โอเค ตอนนี้เราก็มาแล้วครับนี่ครับคือเราจะไม่เห็นใครเลย เราก็ต้องเดินสุ่มหาครับว่าจะมีคนอยู่ตรงไหนนะครับผม ว่าตรงนี้แหละ ว่าเราชิดขอบเลยอุ๊ย ผมไม่โดนนะครับโดนคนข้างหน้าผมก่อน เรียบร้อย โหเรียกว่าหายไปเยอะอยู่นะ โอเค โหแล้วอย่างแคบเลยอะเพราะว่าเราต้องอยู่ขอบไว้แล้วกันครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราอยู่ขอบจะมีคนเล็งขอบเพราะฉะนั้นเราเล็งไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าโดนยังไงก็โดนตรงเนี้ย อุ๊ย
Nope.
โอ้โห <laughs> ตายครับเอ้าโอ้ยยังไม่ตายนึกว่าตายโอ้โหรอดก็แย่ละ ไหนดูสิ4คน เรียบร้อยครับคนเสื้อดำเบอร์3เอ้ยหรือไม่โดน น่าจะไม่โดนนะเฉียวๆใช่ไหม ไม่โดนอ๋อโดน <laughs> โอ้โหอย่างแคบ แล้วมันจะเล่นยังไงล่ะนั่นน่ะ แต่ว่ายืนมุมนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่า โอกาสมีคนเล็งไปที่มุมนี้เยอะมาก อุ้ยโอ้โห อะไรทำไมคราวนี้เขาเล็งได้ทุกคนนะแล้วคราวที่แล้ว มีคนใช้ปืนในแค่คนเดียวFinal Battle เฮ้ย มีด้วยไล่ต่อยกัน เออ ต่อยไป ต่อย โอ้เรียบร้อยเบอร์1สบายสบายเลยครับเกมมันก็ไวอยู่นะ แต่มาตามเมื่อกี้อย่างนาน ว่าเรายืนเราผมตรงนี้แล้วกันเราเล็งไปที่ขอบ มุมตรงนี้ ผมว่ายังไงมันก็ต้องมีครับตรงเนี้ย แม่นๆเลยตรงเนี้ยยังไงก็ต้องมีแล้วผมไม่โดนเฮ้ย มือผมส่าย โอ้โห จบเลย ยิง เออนั่นแหละ โอเคโอ้ยอย่างเล็กเลย ผมคิดถูกครับยังไงตรงมุมก็ต้องมีคน งั้นเดี๋ยวเราเอาเป็นผมจะเดินวนให้โชคชะตามตัดสินเลย วันนี้มุมนี้มุมนี้เลยอุ้ยอุ้ยเกือบ ถ้าผมเดินต่ออีกนิดเดียวผมโดนละ โอเคดีผมไม่โดน โอ้ถ้ายิงไม่โดนเลือดตัวเองก็ลดด้วยโอเค อุ้ยโอ้โห อย่างเล็กเลย โอเคโอเค ว่า คนเริ่มไม่ยืนที่มุมกันละ เอ้ยอันนี้คือคนใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมว่า อุ้ยเอา โอเค เอาแล้วทำไมมันไม่โดน damage อ่ะผมเล็งโดนคนนี้เต็มๆเลยเนี่ยเมื่อกี้ อ๋อมีโล่ป้องกัน มันใช้ force field นะครับไอ้50 บาทอ่ะ โอเค ผมได้เริ่มคนแรก มันเหลือกี่คนนะ3 คนใช่ไหมผมว่า ตรงนี้ นี่เลยอุ้ย โอ้ คือ โอเค เกือบแล้วครับกระสุนเฉียวหลังหูไปนิดเดียวครับเมื่อกี้ โอเค ผมว่า ถ้ายืนมุมมันก็เสี่ยงอ่ะเสี่ยงจะโดนยิงนะครับ ว่าตรงนี้แหละนี่เลยคือแนวยาวนี้โอ้โห <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ อ้าวเกือบตาย โอเค อุ้ยโอ้โห เพราะต้องอย่างนี้เลยคือ โชคชะตาตัดสินครับ ว่า ใครจะโดนอันนี้ผมเดินวนเลย เดินวนเลย ปึ๊บ เรียบร้อย เพราะมันมีโล่ป้องกันน่ะไม่เป็นไรคนนั้นตายแล้ว โอเคมารอบตัดสิน เจอกันหน่อย ต่อยไปก่อนเลย มันต่อยนะ มันโอ๊ย โอ๊ยเกือบ นี่โอ๊ยเกือบ นี่โอ้ โอ้โหเสียดายล่วงก่อน เอามาเอาใหม่ครับ เมื่อกี้นั่นเงินมันหนา คือมันเปิดโล่ป้องกันประมาณ3 รอบติดนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า มันยากอยู่นะ โอเคผมว่ามุมนี้มีคนแน่นอนยังไงก็ต้องมี โอ้โห <laughs> โล่งเลย เสียเลือดอีก โอเคอุ้ยแคบลงเยอะอยู่นะ คนอาจจะชอบไปกองอยู่มุมเดียวครับเพราะฉะนั้น เราเล็งให้ได้สักมุมหนึ่งยังไงเราก็ได้ครับคิวหนึ่ง ที่แน่ๆ ผมว่ามุมนี้เลย มาแน่นอนเห็นไหมอุ้ย ตายครับผม <laughs> คนเบอร์6โดนเล็งอย่างเยอะอ้าว เต็มขมับเลยครับ ไหนเรามาดูเพื่อนหน่อย อุ้ย ไอ้นี่จิตใจแน่วแน่นะเบอร์3อะ ยืนนิ่งเลย อุ้ยโอ้โหพอ อ๋อเขาโล่ครับคือพอเขาพิมพ์ข้อความปุ๊บ เขาก็จะเปิดโล่ป้องกันเอาไว้ทำให้ไม่โดนยิงแต่ก็ตายอยู่ดีเพราะว่ายิง2ครั้ง อุ้ยโห เอาละครับในมุมที่แคบแค่นี้แล้วเบอร์2โดนเลง2คนซะด้วยเฮ้ยไม่แล้วครับตอนนี้ ยังไง ก็โดนเลง2คนอยู่ดีครับเบอร์2เรียบร้อย โอ้โห ก็จะเหลือเบอร์1กับเบอร์3ครับ มาดูกันใครจะได้ที่1ผมเชียร์คนผมยาวแล้วกันเหมือนมาดาระดี เอาละครับต่อยไป ต่อยต่อย ต่อย เอ้ย ว่าทำไมไม่กระเด็นนะ อุ๊ยอุ๊ย เสียวๆอยู่ ต่อยเรียบร้อยมาดาระปิวเฉยเลย ทำไมเชียร์ปุ๊บแพ้ปั๊บเลยเนี่ยเมื่อกี้ยังดูเก่งๆอยู่เลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเรา obby รอแล้วกัน อยากจะผ่าน obby ให้ได้เลยครับ มีอะไรโอ้โห มันไม่ทันดิ นั่นแป๊บเดียวเองเกมจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวตายนี่แหละตายนี้ผมจะเป็นที่หนึ่งให้ได้ครับ เอ้าโอ้โหล่วงเฉยเลยเมื่อกี้มุมกล้องโอเคเฮ้ยทำไมแคบจัง คนน้อยเหรอ ตรงกลางไม่ปลอดภัยผมว่าต้องประมาณนี้ครับแล้วก็เล็งมุมนี้ไว้มุมนี้คนเยอะเชื่อผม โอ้โห ทำไมทุกคนเล็งไปมุมเดียวกันแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย <laughs> เนี่ยทุกคนเล็งมามุมนี้หมดเลย ยกเว้นสองคนนั้น โอ้โหอย่างแคบเลย โอเค ผมว่า ตรงนี้ ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยเกือบ เขียนแล้วได้คิวหนึ่งอยู่ครับ เอ้าโดนด้วยเหรอ เมื่อกี้ โอ้โห hitbox ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย นึกว่าไม่โดน นึกว่าแบบเฉียดเฉียดโอ้โหโดนเฉยเลย ไหนๆก็รอเขาต่อยกันละ obby ต่อเลยครับดูซิว่าได้อะไร obby เนี่ย ขึ้นไป ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค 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 ปึ๊บ ปึ๊บ ได้15 บาทอ๋อ15 บาทแล้วก็มาซื้ออันนี้เป็น skin แล้วก็พวกของในด่าน ใช้ได้นะครับใช้ได้โอเคแต่ผมไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าผมเป็น มือปืนระดับหนึ่งยังไงล่ะ ผมจะไม่ต้องใช้ของพวกนั้นหรอก มาเลย พื้นที่กว้างแบบนี้ การยืนตรงกลางไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนเพราะฉะนั้น ตรงนี้ครับ อุ้ยโห เฉียดหัวไปนิดเดียวครับ เฮ้ยมันโดนด้วยเหรอ hitbox มันใหญ่ขนาดไหนอะคิด ว่ามันไม่ได้ใกล้เลยนะเมื่อกี้ มันอยู่ห่างตั้งเยอะแล้วโดนได้ยังไง โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวยังไงสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ